สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ครูเรน่าจะมาแบ่งปันวิธีการทำการตลาดที่ลงทุนน้อยที่สุดในปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ การทำการตลาดที่ลงทุนน้อยที่สุดนะคะ ก็คือการที่เจ้าของกิจการหรือว่าแม่ทีมต่างๆนะคะ ในการที่ออกมาสร้างแบรนด์ตัวตนค่ะ การสร้างแบรนด์ตัวตนบนโลกออนไลน์นี้ก็คือจะทำให้ลูกค้าเขาตัดสินใจได้ง่ายในการที่จะซื้อสินค้า เพราะว่าเขามีความเชื่อใจ เขามีความไว้วางใจ เขามีความเชื่อมั่นในตัวบุคคลนั้นๆค่ะ นี่ก็คือเหตุผลหนึ่งนะคะที่ทำให้คนส่วนใหญ่ส่วนมากเลยค่ะณตอนนี้เข้ามาบนโลกออนไลน์โดยการใช้ personal brand หรือว่าสร้างแบรนด์ตัวตน ไม่ว่าจะเป็น ซี อี โอ ยักษ์ใหญ่ของบริษัทใหญ่ๆ หรือว่าดาราที่เขาโด่งดังอยู่แล้ว เขาก็มาสร้างแบรนด์ตัวตน เขาก็มาทำเพจ ทำช่อง Youtube ต่างๆของเขาเอง เพื่อสร้างฐานแฟน เพื่อที่จะทำให้คนเชื่อถือเขา ทำให้คนมีความเชื่อมั่นในตัวเขามากขึ้นนะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามครูเรน่าไว้นะคะ กดหัวใจเป็นกำลังใจให้ครูเรน่าด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Oh, don't.